สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อดีตสมาชิกวุฒิสภานายวันชัยสอนศิริได้โพสต์ Facebook เรื่องกระบอกเสียงหรือกระบอกเสียรัฐบาล ระบุว่าคำหนึ่งก็ขายชาติคำหนึ่งก็เสียดินแดนคำหนึ่งก็ขัดพระบรมราชโองการคำหนึ่งก็ทักษิณกับฮุนเซนแบ่งผลประโยชน์กัน คนที่เกลียดทักษิณก็พลอยเฮโลกันไปใหญ่คนที่ไม่รู้เรื่องก็อะไรกันวะแต่จะประมาทเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เพราะสมัยรัฐบาลทักษิณก็เคยโดนเรื่องที่คิดว่าไม่เป็นเรื่องมาแล้วถึงขนาดชุมนุมประท้วงขับไล่ปฏิวัติรัฐประหารก็เพราะคิดว่าไม่มีอะไรนี่แหละมันบานปลายจนมีอะไร ขบวนการที่ไม่เอาทักษิณเขาเริ่มก่อตัวปล่อยข่าวว่าขายชาติเสียดินแดนแบ่งผลประโยชน์กันมันเรื่องใหญ่ แต่ฝ่ายรัฐบาลที่มีบุคลากรและเครื่องไม้เครื่องมือเต็มไปหมดกลับไม่ค่อยมีข่าวหรือให้ข้อมูลในเรื่องนี้มากนักเหมือนจะเงียบกริบไปเสียด้วยในขณะที่ข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งแรงกว่าและดังกว่าทั้งที่ฝ่ายรัฐบาลพร้อมทุกด้านกลับดูเหมือนจะสู้เขาไม่ได้และคนที่ออกมาพูดแล้วทำให้เขารู้เรื่องเข้าใจและน่าเชื่อถือยังไม่มีเลยเป็นเพราะอะไรไม่รู้คนจากทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศที่น่าจะให้ข้อมูลได้ดีชี้แจงแถลงก่อให้เกิดความเข้าใจได้กลับหายหัวไปไหนกันหมดปล่อยให้นายกอึกอักเก้ๆกังๆอยู่ได้ผมแปลกใจมาก หรือจะรอให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยที่รัฐบาลทักษิณเคยได้รับบทเรียนสาหัสสากรรจ์มาแล้วนั้นยังไม่พออีกหรือ ก่อนหน้านี้นายวันชัยก็ได้โพสต์ Facebook เรื่องงูไฟกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งระบุว่าจะไม่พูดถึงตัวเลขและดวงดาวต่างๆเพราะหมอดูหลายคนออกมาพูดกันมากแล้วมะโรงงูใหญ่ก็เร่งมะเสงงูเล็กก็กำลังจะมาเรียกว่าทั้งมังกรใหญ่มังกรเล็กอยู่คู่กับรัฐบาลเพื่อไทยเกือบสองปีมีพญามังกรทักษิณเป็นหัวแรง ทั้งพ่อทั้งลูกคือมังกรเล็กมังกรใหญ่ในรัฐบาลและปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนักกษัตริย์ปีงูเป็นธาตุไฟทั้งเร่าร้อนร้อนแรงทั้งที่มีแสงสว่างไสวและพร้อมที่จะลุกไหม้ได้ตลอดเวลา ธาตุไฟปีมะเสงมีทั้งคุณและโทษรัฐบาลถ้าบริหารจัดการดีก็สว่างไสวรุ่งโรจน์โชติช่วงถ้าไม่ดีไฟก็พร้อมที่จะลุกไหม้เป็นไฟบรรลัยกันเผาไหม้ทั้งนายกและรัฐบาลจะเกิดการปะทุประท้วงชุมนุมขับไล่ประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายลุกขึ้นมาปะทะกันสุมไฟแห่งความขัดแย้งจะเกิดการเผาไหม้เร่าร้อนรุนแรงอีกครั้ง ดวงชะตาฟ้าลิขิตทั้งดวงดาวของประเทศนายกอุ๊งอิ๊งและคุณทักษิณบรรจงลงตัวเดินหน้ามาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนหกเจ็ดถึงกลางเดือนมิถุนายนหกแปด หกเดือนต่อแต่นี้จะเป็นการชี้ชะตาวัดพลังแห่งธาตุไฟจะสว่างไสวหรือเผาไหม้ก็อยู่ที่ช่วงนี้แหละ ผลงานและการแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเศรษฐกิจการกินดีอยู่ดีเหมือนไฟสุมขอนที่พร้อมจะปะทุให้สว่างไสวรุ่งโรจน์รุ่งเรืองหรือเผาไหม้เป็นไฟบรรลัยกันก็ได้ ดวงชะตาของประเทศและผู้นำมาถึงการนี้แล้วต้องเร่งเครื่องสร้างผลงานแก้ปัญหาให้สำเร็จให้ได้โดยเร็วจึงจะทำให้อยู่ได้ไปตลอดรอดฝั่งทั้งประชาชนและรัฐบาล แต่ถ้ายังเหมือนเดิมอิลุกขลุกขลักเหมือนที่ผ่านมาความยุ่งเหยิงวุ่นวายโกลาหลจะบังเกิดเมื่อถึงตอนนั้นจะงูเล็กงูใหญ่หรือบริวารว่านเครือก็แตกประสานสั้นเซนกระจุยกระจายมอดไหม้กันไปหมดปีมะเสงแห่งธาตุไฟจะเป็นธาตุไฟแตกหรือธาตุไฟที่รุ่งเรืองสว่างไสวคอยดูกันต่อไป